ถึงเวลาของคู่เอกร่วมกันแล้วนะฮะขึ้นมาอยู่ในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมครับ อิตาลีจะเจอประเทศไทยในคู่นี้ครับ Ladies and gentlemen, fight number four this evening will be fought at seventy-two kilograms between Italy and Thailand. Introducing our first fighter from the blue corner, twenty-six years of age, with twenty-eight fights, twenty wins under his belt, representing Italy. Give it up for Luca the Raging Bull Lombardo! เอาแล้วนะครับ ไม่ได้มาเล่น ๆ คนนี้ครับหนุ่มอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปีนี่เริ่มปล่อยพลังกันแล้วนะครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบแปด ไฟต์นี่คือลูคา ลอมบาโด และคู่ชกของเขามุมแดงครับ จากหนองบัวลำพูประเทศไทยครับหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปีครับ คนนี้มีดีกรีถึงแชมป์ซีเกมนะฮะคว้าเหรียญทองในกีฬามวยไทยซะด้วย เอาชนะสวยงามทุกไฟท์ที่เข้ามาชกที่นี่ครับ วันนี้จะทำได้อีกหรือไม่ คนนี้ชกมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสิบ ไฟท์ชนะ แปดสิบห้า และเสมอ สอง ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้ Diesellek Phran ยี่สิบหก from Thailand. Representing Nong Bua Lamphu province in Thailand, this is Diesellek Phran twenty-six. กรรมการบนเวทีครับ เชิญคุณธนาชัยจำนง
คู่เอกร่วมในรายการวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมครับนักมวยมุมแดงครับคุณหน้าคุณตากันดีครับไอ้หนุ่มซินตึง Diesellek Phran ยี่สิบหก วันนี้พบกับมุมน้ำเงินนักมวยจากอิตาลีลูก้าลอมบาโดครับ
อ่ะจับตาดูให้ดีครับเด็กคนนี้ ขึ้นสังเวียนครั้งครั้งใดไม่เคยมีรอยยิ้มครับแต่ด้านล่างเราไม่เคยสัมผัสเขาครับว่าจะมีรอยยิ้มเปื้อนบนมุมปากหรือเปล่าวัยยี่สิบห้าปีครับไอ้หนุ่มเสียงตึงฉายาของเขาครับเมื่อก่อนไว้ทรงผมแบบนักมวยกังฟูครับ Diesellek Phran ยี่สิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร หนึ่งร้อยสิบครั้งครับประสบการณ์บนสังเวียนเลือดชนะแปดสิบห้าแพ้ยี่สิบสามเสมอสองตัวแทนจากหนองบัวลำพูครับเคยมาหายใจไว้แล้วครับที่นี่แล้วต่อยมันต่อยสนุกครับเด็กคนนี้
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับจากประเทศอิตาลีครับลูก้าลอมบาโดอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรต่อยมา ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบเอ็ด แพ้ เจ็ด ครั้งปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายบูลมวยไทยจังหวัดกระบี่ครับ แม่นักมวยอิตาลีนะครับ มีไว้ผมรากไซไว้ผมเปียซะด้วยครับ
ครับ ดูลีลาการไหว้ครูสวยงามอ่อนช้อยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วครับ ศาสตร์และศิลป์ความเชื่อ เรื่องรางเครื่องรางของขลังนะครับ หัวไหล่ลำตัว แผ่นหลังครับมีหมดครับ ไม่ทราบว่ามีภาษาไทยอักษรไทยอยู่บนเรือนร่างหรือเปล่ายังดูเห็นไม่ละเอียดนะครับมุมน้ำเงินจากอิตาลีครับ หน้าตานี่เห็นแล้วสาวๆต้องจิกหมอนเลยครับหลอกว่าไอ้หนุ่มเสียงตึงดีเซลเล็กเยอะเลยครับแล้วด้านล่างนี่พี่เลี้ยงเป็นสุภาพสตรีด้วยนะครับ หน้าตาจิ้มลิ้มทีเดียวครับพี่เลี้ยงของลูก้า
เอาละครับคู่เอกร่วมวันนี้ครับกรรมการธนาชัยจำนงเป็นผู้ห้ามครับ
อ่ะเดี๋ยวติดตามดูครับ เก่งเล็กตัวเล็กนะครับเจอเก่งใหญ่แล้วครับลูก้าตัวใหญ่จริงๆครับเราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเขาหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นี่ชกมวยไปด้วยเป็นทหารไปด้วยครับเป็นรั้วของชาติไปด้วยครับได้ดีก็เพราะชกมวยเนี่ยครับทางด้านของดีเซลเล็ก นี่เจอเบอร์ใหญ่ๆระดับแถวหน้าของเมืองไทยมาเยอะแล้วนะครับ
และที่สำคัญนะครับเคยได้เหรียญทองซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ประเทศมาเลเซียด้วยนะครับ
ครับ
เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่น
ธนาชัยจำนงครับทำหน้าที่บนเวทีครับเป็นผู้ชี้ขาด อ่ะดูให้ดีครับคู่นี้ ตั้งแต่บรรยายมวยมานี่ยังไม่เคยเห็นดีเซลเล็ก ยิ้มเลยนะครับชกมวย เดี๋ยวลงจากเวทีจะไปขอถ่ายรูปเก็บไว้บันที่ระลึกหน่อยคุณมารุตว่าแกจะยิ้มเป็นไหม
แหมแต่ตอนนี้คงไม่ยิ้มเลยครับต้องตีหน้ายักษ์ใส่ลูก้าลอมบาโดครับ
โอ้ย โดนฮุกซ้ายไปก่อนแล้วครับลูก้ายาวกว่าเยอะนะครับ ยาวกว่าเราสิบเซนเลยครับแข้งขา เอาละครับ น่าจะสนุกนะครับคู่นี้ดูแล้วแหมมีไว้ผมเปียด้านหลังด้วยครับลูก้า
โอ้โหหมัดขวาครับดีเซลเล็ก
ต้องเขย่งครับต้องอยู่ใกล้ๆเลยครับดีเซลเล็ก นั่นครับดูลีลาครับดูลีลาของเขา
วันนี้พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเลยครับดีเซลเล็กไม่กลัวนักมวยอิตาลีครับหมัดขวายังจับเป้าไม่โดน แข้งขวาครับ ลอมบาโดเข้ามากอดไว้ยังทำอะไรไม่ได้
เอาละครับ Muay Thai Super Champ ใช้ได้แบบครบเครื่องนะครับไม่มีอะไรเป็นข้อห้ามนะครับ แม่น่าจะถึงเลือดครับคู่นี้ถ้าเล่นสับไปสับมาครับถ้าเล่นสับไปสับมา น่าจะถึงเลือดครับ แม่ บาทาลูกพักก็เมื่อสักครู่ เอาละครับไม่กลัวต้นตำรับด้วยนะครับลูก้า
ต้องรับประทานแข้งขวาเยอะๆครับ ถึงจะอิ่มครับ เพราะนั้นดีเซลเล็กต้องขยันออกครับนั่นแหละครับ ไปทั้งล่างทั้งบนครับได้หมด
นี่ครับเราเอาของจริงมาให้ดูเลยครับ เอายอดมวยในยุคปัจจุบันนี่แหละครับมาต่อสู้กับชาวต่างชาติให้เขาเรียนรู้ไปเลยครับว่าของจริงเป็นแบบไหนนะครับ แล้วคุณภาพทั้งนั้นครับมาที่นี่ไม่มีเหยาะแยะนะครับไม่มีเขียนบทนะครับ Muay Thai Super Champ จัดเต็มจัดหนักทุกอาทิตย์ครับ แฟนๆไอ้ยาฮิรันม้วนแผ่นดินครับเกือบไปแล้วครับเมื่อสักครู่ แม่ขนาดตาแกตีตีแกยังหลบทันครับดีเซลเล็ก เอาละครับ ลูกเล็กลูกใหญ่เลยครับเป็นปัญหาหรือเปล่าคุณมารุตครับ
แม่แต่ว่าตอนนี้ครับฟันยางเริ่มจะคับปากแล้วครับลูก้าลอมบาโดครับ หายใจเป็นปลาหมอเลยครับ โอ้โหรับประทานแข้งซ้ายไปอีก หมัดขวาครับ
อ่าครับ มาแล้วครับของฝากจากหนองบัวลำพู โอ้โหเน้นๆเลยครับไอ้หนุ่มเชียงตึง
ได้ทีนี้ฉายเป็นชุดเลยครับทางด้านดีเซลเล็กเดินเข้าไปอีก ตอนนี้สู้พลางถอยพลางแล้วครับลอมบาโด แม่จะเล่น
อ่า
เหวี่ยงหมัดกลับหลังครับ
สายหน้าดีดไปเรื่อยครับดีเซลเล็ก ชาวต่างชาติก็มีอารมณ์ร่วมแล้วครับ เชียร์ทั้งชาวไทยด้วยนะครับ ไม่ใช่เชียร์ฝรั่งมังค่าอย่างเดียวครับ ต้องชมลูก้าครับไม่มีถอยนะครับ ไม่กลัวต้นตำรับด้วยครับแข้งหน้าเนียนใช้ได้ลงต้นขา ฝันไปจิ้มหมัดจิ้มหมัด โอ้ย มีค้อนครับโดนเต็มหมัดครับปลายยก
แต่กำลังชมช่องแปดมวยไทยซุปเปอร์แชมป์นะครับและนี่ก็คือคู่เอกร่วมครับ มีพี่เลี้ยงของทางด้านลูก้าลอมบาโดครับมาติวเข้มให้กับนักมวยตัวเอง
แม่ดูแล้วนูหน่วยก้านแล้วน่าจะเป็นนักมวยด้วยนะครับคุณมารุตพี่เลี้ยงสุภาพสตรีของลูก้าดูไฮไลท์ภาพช้าครับถีบหน้าไม่ถึงนะครับ แม่โดนแทงก็ต่อยหมัดครับทางด้านของดีเซลเล็ก อิรันม้วนแผ่นดินครับโอ้ทำถูกวิธีนะครับ ดึงจังหวะดึงศอกกลับนี่สวยนะครับแต่ว่าไม่เข้าเป้าครับ ดูครับดีเซลเล็กทำไมถึงต่อยมันครับนี่ครับเวลาฉายฉายเป็นชุดครับสับหน้าขาฟันหน้าขาครับ สะดุ้งมีการเย้ยหยันเชิญชวนนิดหน่อยครับ สุดๆนะครับคู่นี้ นี่ครับปลายยก <laughs> ธนาชัยจำนงยกขาขวางเอาไว้พอดีครับ
สนุกแน่นอนครับคู่นี้ครับตามกันต่อยกที่สองครับดีเซลเล็กพรานยี่สิบหกกับลูก้าลอมบาโดครับ
เปิดให้ชมฟรีครับที่นี่ถนนพระอาทิตย์ครับทุกวันอาทิตย์ก็มาเจอกันครับแดดล่มลมตกครับเจอกัน สิบแปดนาฬิกาเศษๆครับ อยู่บ้านก็กดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับเจอกันทางช่องแปด มวยมันมวยสนุกดูแล้วเข้าใจง่ายครับ โอ้โห
เอาละครับ เริ่มจะเปิดเกมนะครับลูก้าลอมบาโดครับไม่กลัวครับถ้ากลัวนี่เจ็บหนักครับ
ฮะ นักมวยนี่ซ้อมแล้วก็ท่องเอาไว้ครับ ซ้อมหนักเจ็บน้อยซ้อมน้อยเจ็บหนักครับ แม่แกต่อยมันจริงๆครับดีเซลเล็กคุณมารุตเห็นแกยิ้มบ้างหรือยังฮะ
น่าแต่ยังไม่มีรอยยิ้มนะครับตอนนี้ต้องเดินนะครับแจกหมัดแจกแข้งครับ
อ้าวครับหลั่งเลือดแล้วครับหลั่งเลือดแล้วครับ รีไว้ได้แจกแล้วครับโอ้ยโดนฮุกซ้ายเหมือนกันครับดีเซลเล็กกระเด็นไปเหมือนกันเลือดสีหมดยาวางแข้งซ้าย เกี่ยวเกี่ยวแม่เกินเกินสองเก้าครับเกินสองเก้าครับ เลือดสาดแล้วครับ ท่วมจอช่องแปดแล้ว อ้าวครับพี่หมอคณิตได้ทำงานอีกแล้วครับ ระทึกหรือเปล่าครับแฟนๆหน้าจอ
โอ้แต่ว่าตอนนี้ครับรับเยอะจริงๆครับลูก้าลอมบาโดครับเลือดก็ไหลโชกครับ กรรมการธนาชัยยังให้ต่อยอยู่ครับ
นี่ครับ
ซ้ายไม่โดนตามด้วยแข้งขวาแข้งซ้าย
สาวๆข้างเวทีนี่ต้องหลบกันพลวันเลยครับ รวมถึงผู้บรรยายด้วยครับ ต้องเอามือป้องปากไว้ก่อนครับ
แต่ที่แน่นอนครับหน้าของดีเซลเล็กนี่ยังนิ่งครับ
อ่า
โอ้โหหมัดขวาครับ
โอ้ยจิ้มขวาครับ แกทำคู่ต่อสู้แตกก็ไม่ยิ้มนะครับโดนต่อยก็ไม่ยิ้มครับ ดีเซลเล็กแม่จะดึงศอกกลับ จะเล่นของแพงครับจะเล่นของแพง โอ้ดีเซลเล็กนี่แกต่อยมันครับมาเป็นชุดๆเลยครับ นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับถึงจะได้ใจครับ
เดินต่อครับดีเซลเล็ก เดินเข้าหาแหมจะวางเข่าครับ ลูก้าลอมบาโดต้องอยู่ใกล้ๆเลยครับตอนนี้
โอ้
อยู่ห่างนี่มีสิทธิ์โดนครับ
แฟนๆที่มีโทรศัพท์หรือว่าโลกโซเชียลตอนนี้ไลฟ์สดไปทั่วโลกแล้วนะครับ อ้าวครับหักลงไป ชกสองล้มสอง แม่ทำท่าจะนั่งพับเพียบครับลูก้า นี่ครับธนาชัยเตือนนะครับอย่าหักแบบบิดแบบยูโดไม่ได้ครับอุ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับเต็มๆหัวใจหัวใจสุดยอดหัวใจสุดยอดคุณมารุต
แหมมี มีแกว่งเลยนะครับตอนนี้ลูก้าลอมบาโดโอ้โหทั้งใบหน้าลำตัวครับโอ้โหหมัดขวาครับ
อ้าวอ้าวอ้าวโยกโยก
ล้มไหมครับ แม่ต้องหมุนตัวหนีครับไม่หนีนี่มีสิทธิ์ร่วงครับ อ่ะดีเซลเล็กตามงานต่อ
หมุน หมุนลักษณะนี้อันตรายนะครับ โอ้หัวใจหล่อเลยครับทางด้านของลูก้าจากอิตาลี เอาละครับกอดเอาไว้นานๆครับ เพื่อประวิงเวลาเล่นกับเวลาไว้ ไม่อยากเสียสถิติครับอ้าวจะต่อยท้องครับดีเซลเล็กหนวดเป้าใหญ่แล้วครับอยู่ไม่อยู่ครับ
แม่ตอนนี้พาทัวร์รอบเวทีเลยครับดีเซลเล็กครับ แดงมามุมกลางกลางมามุมน้ำเงินครับอ่าตอนนี้ครับไปไหนต่อแม่พยายามจะหมุน หมัดกลับนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับ หมดยกที่สองไปก่อนครับอ่ะ
อ่ะปรบมือให้ดังๆครับนี่ครับเสียงปรบมือมายาวๆดังๆครับเดี๋ยวกลับมาครับ
พักซับเลือดก่อนครับ หลังเลือดไปแล้วนะครับสำหรับคู่เอกร่วมครับวันนี้ นี่ครับสีหน้าแววตาของดีเซลเล็กพรานยี่สิบหกและต้องพึ่งวัสลีนมาโปะแล้วครับ สำหรับลูก้าลอมบาโดครับ ไปชมภาพช้าครับยกที่สอง
เราใจระทึกใจจริงๆครับเกมแบบนี้นี่ครับแฟนๆหน้าจอนี่ชอบเลยครับมวยช่องแปดดูแล้วสนุกดูแล้วตื่นเต้นทุกวินาทีครับ ทุกเพศทุกวัยครับดูกันได้นะครับ เป็นการสร้างสรรค์เป็นการต่อยอดเป็นการปรุงแต่งให้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับ ไม่ส่งเสริมให้แฟนๆเล่นการพนันครับ นี่ครับต่อยอดไปต่างประเทศมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นครับ แล้วลูก้าก็ต้องชื่นชมหัวใจจริงๆครับ โดนทุกขนานครับแต่ว่ายืนโต้ยืนสาดอยู่ได้ครับดูครับ
แล้วดูดีเซลเล็กครับโอ้โหเวลาฉายนี่ฉายเป็นชุดเลยนะครับ
ครับ ครับ นี่ครับเอียงไปเอียงมาไม่ยอมเสียสถิติครับดูครับ ลูกนี้หันข้างหันหลังให้เลยครับ เอาตัวรอดเป็นยอดดีครับสุภาษิตนี้ของลูก้า อ่ะดูยกสุดท้ายครับดูชาวต่างชาติครับสีหน้าแววตาของชาวต่างชาติเขาตั้งใจดูนะครับ อยากเรียนรู้ครับ นี่ครับ เราต้องเชิดชูความเป็นไทยให้เยอะๆครับในฐานะที่เราเป็นประชากรของประเทศไทยครับ
เอาละครับชมกันยกสุดท้ายครับ ดีเซลเล็กกับลูก้าลอมบาโดครับ อ่าภาพประเจียดหลุดครับ กรรมการธนาชัยก็ใส่ให้เหมือนเดิมว่ากันต่อครับ อ่าสาดซ้ายแรงๆครับดีเซลเล็กเปิดเกมก่อนเลย
วันนี้ดังเบี้ยวดังยุบไปหนึ่งครับแตกอีกหนึ่งครับ อ่าครับ แพทย์สนามรถฉุกเฉินเตรียมพร้อมครับ มวยสามยกนี้อะไรเป็นไปได้หมดนะครับ มีให้เห็นแล้วครับนักมวยจีนเตะก้านคอนักมวยไทยกระโดดแบบสองชั้นครับ ศอกกลับก็มีมาแล้วกำปั้นหมุนกลับตัวก็โดนน็อกมาแล้วครับเอ้ากำปั้นอีกทีนึงครับดีเซลเล็ก
หรือว่าพลิกล็อกน็อกกันในยกสุดท้ายก็มีมาแล้วนะครับมีทุกรูปแบบครับที่นี่
ฮะ
แต่ตอนนี้ครับแหมพยายามจะถีบหน้าเลยครับทางด้านของดีเซลเล็ก
เริ่มจะโชว์แล้วครับสองยกนั้นนวดแบบเต็มๆนะครับ นวดโดยแข้งนวดด้วยเข่า นวดโดยอาวุธศาสตราของมวยไทยครับ
เอาละครับจิ้มขวาเข้าลำตัวอ้าวแหมมีถอยครับ
<laughs> โดนหน้าโดน ขานี่ไม่เป็นไรครับ โดนกระโดงคางโดนหน้าอกทำท่าจะหายใจยาวๆครับ ผ้าประเจียดครับโดนน้ำเยอะครับเริ่มจะยืดแล้วนะครับ
อ่ะเกี่ยวได้ครับไม่ทำอะไรครับดีเซลเล็ก
เหนื่อยเหมือนกันแล้วครับดีเซลเล็กเตะจนเมื่อยเตะจนปวดหน้าแข้งหมดแล้วครับ ทนทายาทใช้ได้ครับลูก้า นั่นครับนึกแข้งได้แข้งแล้วครับ เอาครับอยู่ที่ลูก้าแล้วครับ จะต่อยโดนกระโดงคางของดีเซลเล็กหรือเปล่า
ต้องคลำเป้าให้เจอนะครับ ทางด้านของลูก้าลอมบาโด เดินเข้ามาครับดีเซลเล็กเตรียมรับอยู่แล้ว เข้ามาก็โดนเข่ากระทุ้งครับ แยกออกมา จิ้มลำตัวอีกทีหนึ่ง
โอ้หายใจยาวเลยครับนี่ครับ ต่อยหน้าไม่เป็นไรครับต่อยกระโดงคางไม่ร้องครับ ต่อยลิ้นปี่ต่อยขั้วหัวใจต่อยซี่โครงนี่แม่เป่าปากครับ
อาวุธเริ่มจะเบาเลยครับแม่โดนลำตัวเยอะๆครับ อ่ะช่วงสุดท้ายครับขยับเข้าหาครับดีเซลเล็กยับซ้ายแหม่น้ำลายนี้ยืดเลยครับลอมบาโด อากาศมันยิ่งร้อนด้วยนะครับหายใจก็ไม่ทัน
ก็กะจะทิ้งบอมหมัดเดียวแล้วครับทางด้านของลูก้า ดีเซลเล็กก็ไม่ประมาทครับใช้จังหวะฝีมือใช้สายตาครับดึงโยกเอาครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันแล้วดีเซลเล็ก
เตะจนเหนื่อยต่อยจนเหนื่อยเลยครับ
เร่ง อ่า เร่งจนเกาะเกือบหมดถังเหมือนกันครับดีเซลเล็ก เอาไม่อยู่ครับเตะไม่ลงครับ โอ้โหซ้ายหน้าครับ
แต่ก็ยังมีแรงครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับหมดยกสุดท้ายแกจะยิ้มหรือเปล่าครับ
<laughs> โอ้โหนี่ครับฤาษีบทยาครับ
อ่าครับครบสามยกครับ ไม่เคยยิ้มเลยครับชกมวย เดี๋ยวต้องไปแอบกระซิบหลังบ้านหน่อยครับถามสีภรรยาแกดูครับเคยยิ้มให้หลังบ้านเลยหรือเปล่า อ่ะเต็มที่แล้วครับลูก้าก็สู้ได้สุดยอดนะครับไปดูไฮไลท์ทั้งหมดครับคุณมนุษย์ครับ
นี่นะครับโอ้โหหมัดขวาที่คอแทบหลุดครับลูก้าลอมบาโดโดนเข้าไป และถีบยันครับบริเวณยอดอก ถึงกับเซไปเลยนะครับ จิ้มลำตัวลูกนี้ก็เกือบจะอยู่เหมือนกันครับเนี่ยครับ แหมออกไป ถอนหายใจเลยครับลูก้าลอมบาโดครับ กระโดดเข่าลอยลูกนี้แหมเข่าไม่ลอยครับ หลับหูหลับตาออกเลยครับลูกนี้รับประทานแข้งซ้ายไปอีกดอกหนึ่ง
นี่ครับปฏิบัติไหวพริบครับมวยเตะด้วยแข้งหน้านี่มันยาวกว่าถึงกว่าครับถึงก่อนครับหรือสีบทยาครับ ลีลาของ Diesellek Phran ยี่สิบหก นักสู้จากหนองบัวลำพูครับไปพบคุณแมทธิวดีนครับเชิญครับ
สำหรับคู่ สี่ นี้นะครับ มีคนรับเงินรางวัลโบนัสจากผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมรีไวไปนะฮะตอนนี้ก็คือมุมแดงได้ไปนะครับทำให้มุมน้ำเงินมีแผลแตกได้ครับ แต่สำหรับผู้ชนะของคู่นี้ เรามาดูกัน ladies and gentlemen, after three rounds of action, and the winner is the red corner, Thailand takes the win. ยินดีด้วยครับกับผู้ชนะของคู่นี้ และขอเสียงปรบมือให้นักมวยจากประเทศอิตาลีด้วยครับลูคาลอมบาโด สู้จริง ๆ นะครับ ถึงแม้จะโดนอาวุธของฝ่ายไทยของเราไปหนักพอสมควรครับ Diesellek Phran ยี่สิบหก จัดหนักอีกแล้วครับ วันนี้โชว์ฟอร์มแบบที่เราชินตากันอยู่แล้วครับ คนนี้มาพร้อมฝีมือนะครับหัวใจและความเก๋าแน่นอนครับ ไฟต์หน้าจะเจอใครจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามผลงานของเขาครับผมสำหรับช่วงนี้นะฮะเราจะพักกันสักครู่และกลับมาชมคู่เอกของเราซึ่งวันนี้น่าสนใจมากครับ ประเทศรัสเซียจะต้องเจอกับนักมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดประเทศไทยครับสองคนนี้น่าสนใจครับอายุ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสี่ ครับฝ่ายรัสเซียนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ร่างกายแข็งโป๊กนะฮะฝีมือไม่ธรรมดา อาวุธครบเครื่อง ส่วนฝ่ายไทยของเรานะฮะเป็นนักมวยเงินล้านซะด้วยครับเหลี่ยมมวยจัดจ้านสุดๆ จะสนุกขนาดไหนคู่เอกของเราช่วงหน้าแน่นอน
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์